เอารถส่งของที่เป็นของบริษัทไอแจ๊ส ไปชนหน้าบ้านของแม่นี่คือหนี้การพนันสิ่งที่เอาหนี้สินมาให้แจงกับที่บ้าน ไอ้เงินทั้งหมดเนี้ยถ้าจังไม่มีแจ๊สอะแจงต้องทำอะไรถึงจะต้องเอาเงินไปใช้หนี้ให้เขาได้คือนอกจากไม่เห็นใจแล้วยังทำลายอะ
กูไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ากูก็เป็นคนไม่ดีมาอยู่แล้ว
ที่จังเงียบแล้วไม่พูดคือ จังไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ คือพูดตรงๆตรงนี้เลยว่าสิ่งที่แจงและครอบครัวโดนกระทำมามันสุดจริงๆแล้วทำไมเราต้องมาพูดให้ทุกคนเข้าใจเราด้วยการยิ่งที่เราไม่พูดกลับกลายเป็นว่ามองว่าเราเนี่ยยอมรับแล้วเราไม่เคยมาแบบปกป้องแจ๊ส
คือ
แล้ว
เอาอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ เอาบอกก่อนว่า ตอนนี้ผมกับแจงเนี่ย เรากำลังสร้างตัวกัน ถามว่า พวกเราอะทุกคนผมก็เชื่อว่าทุกคนและที่คนที่กำลังฟังผมอยู่เนี่ย ไม่มีใครยอมใครนะถ้าใครมาไลฟ์กับคุณเนี่ย มันไม่มีใครยอมกันหรอกแต่ผมต้องเงียบ ผมต้องทำงานผมต้องหาเงิน ถ้าผมไปปะทะหรือไปนู่นนี่นั่นอะไรมันมีผลกระทบกับงาน แล้วบางทีสิ่งที่เขาไลฟ์ออกมาพูดเนี่ย เหมือนต้องการให้พวกผมเนี่ยเสียชื่อเสียง
เพื่อที่จะไม่มีงาน แล้ว
เราก็เลยต้องเงียบ
ใช่
แต่คือเมื่อวานนะมันเงียบไม่ไหวแล้ว มัน คนเรามันไม่อยากโดนกระทำแบบ ย่ำยีบ่อยๆหรอก
จังก็นั่งถามตัวเองนะว่าจังผิดอะไร เพราะตั้งแต่ตลอดเอาง่ายๆเลยเอานับย้อนแค่2 ปีเนี่ยจังกำลังจะพูดเรื่อง2 ปีเลยตั้งแต่ออกจากคุกมาเนี่ยน่าจะปี63ตอนนั้นช่วงโควิดก็รู้อยู่แล้วว่าวงไม่มีงานเราไม่มีงานอะไรให้ทำอยู่แล้วแต่ตอนนั้นมันเริ่มมีงาน1 งาน2 งานเนอะแต่นะแล้วเราก็เลยอ่ะถ้างั้นก็ มาช่วยขับรถส่งของ ทีนี้ก็เริ่มมีฤทธิ์กับที่บ้าน เอารถส่งของที่เป็นของบริษัทไอแจ๊ส ไปชนหน้าบ้านของแม่ ที่มินบุรี ก็มีเรื่องมีราวกันขึ้นไปเคลียร์กันที่โรงพัก ก็ออมชอมก็จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นผ่านไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหตุผลอยากจะมีรถขับ แจงซื้อรถ ซีวิกในปี64เนื่องจากว่า น้องมือกีตาร์เนี่ยกำลังจะถูกยึด ไม่มีเงินผ่อนโอเคพี่ซื้อคืน 790,000 เพื่อให้เขา ถามว่าทำไมจัง โอนชื่อให้เขาเลยเพราะ เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้น นานมากแล้วแต่ไม่อยากพูดนี่คือหนี้การพนัน สิ่งที่เอาหนี้สินมาให้แจงกับที่บ้าน ใช้เนี่ย เยอะมากนะ แต่แจงก็ทนเพื่อ ไม่เป็นไรให้โอกาสเขา วันๆอะแจงกับแจ๊ดหาเงินอะเหนื่อยเหนื่อยมาก แต่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ยแจงแค่มองว่ามันไม่แฟร์กับแจงเลยอะกับสิ่งที่เขาออกมาด่าแจงโพสต์ว่าแจงนู่นนี่นั่นลามมาถึงลูกแจงเนี้ย ขู่ฆ่าขู่ปืนขู่นู่นขู่นี่แจงเก็บหลักฐานไว้หมด
แต่ก็บอกกันก่อนเลยนะผมไม่เคยมีปัญหาใครอยู่แล้วถ้าผมเป็นอะไรครอบครัวผมเป็นอะไร ก็คือเขา แค่นั้นเองที่ผมมาบอก
ไม่ได้อยากเอาไอ้นี่ออกมาเพราะอยากให้เขามีเส้นทางทำมาหากินนะ
แต่ตอน
แจงไม่เคยทำร้ายใครเลยตลอดเวลาที่อยู่กับแจ๊ดมา13 ปี ไม่เคยสร้างเรื่องลำบากใจให้ใครในบ้านทั้งสิ้น
อะไรอันนี้ผมพูดจากใจนะพูดจริงๆนะแต่ที่ผมเห็นมาผมคบกับแจงมา แจง ดูแลเขามาตลอด ตลอดเลย แจงเขาไม่เคยทิ้งพี่น้อง แล้วไม่เคยทำร้ายพี่น้องด้วยของผมเนี่ยเรื่องรองเท้า ผมโกรธ ตังผมว่าผมจะหามาได้ทุกอย่างอ่ะ พ่อแม่ผมไม่ได้รวยผมทำงานหาเงินสุจริตผมหาเงินซื้อของของผมแล้วคุณมาเอาของของผมที่ เงินตอนนี้ผมซื้อใหม่ก็ได้อะพูดจริงๆแต่ความรู้สึกตอนนั้นที่ผมเก็บไว้อะ มันตั้งแต่ครั้งแรกในชีวิตผมแต่ผมมีรองเท้า Converse ที่ผมอยากได้คู่แรกของผม มันอยู่ในตู้นั้นหมดเลย
ค่อยดูเนาะเพราะว่าถ้าแจงไม่ใช่แจงอะใครจะส่งเพราะไม่มีใครเอาแล้วก็มีแต่อีนี่คนเดียว คนเดียวเลยสุดท้ายอยู่คุกได้ประมาณ3 เดือนส่งจดหมายออกมา ว่าขอให้แจงและแม่เนี่ยยอมความ จะทำตัวเป็นคนดีจะขอโทษทุกคนจะเป็นคนดีของสังคมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันนี่คือหลักฐานแจงไม่อยากเอาออกมาเปิดเลยนะมันเหมือนประจานคนในบ้านแต่แจงก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันถ้าสำหรับแจงนะ ก็คนมันสุดแล้วอะแจงก็ยังคิดว่าโอเคถ้าทำดีไม่ได้ดี ก็ไม่ทำกับคนนี้นะแต่คนอื่นแจงก็ยังทำอยู่
ไม่แล้วตอนโกรธแจงตอนไลฟ์ด่าก็คือ
แค่นั้นนะ
ผมไปเกี่ยวอะไรด้วยวะอยู่ๆก็มาโกรธผม
ไม่แล้ว
อยู่ๆก็เอาปืนมาวางบนโลโก้วงแต่เขาลบไปแล้วนะ
ยังมีอยู่แต่จะมีหลักฐาน
ว่า เดี๋ยวดูได้เปลี่ยนนักร้องแน่แล้วผมงงว่ากูไปทำอะไรให้มึงวะคือกูไม่เข้าใจกู
ดูสิ
ผิดอะไรทั้งที่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมเลย
แล้วจังอยากถามอ่ะ
ด่า
ไอ้เงินทั้งหมดเนี้ยถ้าจังไม่มีแจ๊ดอ่ะ ใคร จังต้องทำอะไรถึงจะต้องเอาเงินไปใช้หนี้ให้เขาได้ แล้วคนเนี้ย คือคนที่ทำมาหากินอยู่คนเดียว คือนอกจากไม่เห็นใจแล้วยังทำลายอ่ะมันควรจะยืนอยู่บนสังคมนี้ไหมแจงถามแค่นี้ เอาง่ายๆวันนี้แจงอ่ะไม่อยาก ขอบคุณใครเลยแจงอ่ะอยากขอบคุณแจ๊สและขอโทษแจ๊สแค่คนเดียว ไม่ได้ร้องเพราะอะไรนะร้องด้วยความแค้น มันแค้นจริงๆ
ที่พวกมึงด่ากูกูไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ากูก็เป็นคนไม่ดีมาอยู่แล้วกูรับได้หมดทุกอย่าง แต่ที่กูออกมาพูดวันนี้กูอยาก ให้คนรู้เท่านั้นเองว่าพวกมึงต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่ง รบกวนอย่าลืมชี้แจงนะเรื่องศพแม่อยู่ที่ไหน ถ้ามึงบอกว่าแม่ไม่ได้เลี้ยงมึงมามึงไม่เลยไม่สนใจอ้าวแล้วอีแม่เลี้ยงเป็นน้องสาวแท้ๆมีน้องชายต้อง 2-3 คนทำไมไม่มีคนรับศพไปทำทำไมทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล ปล่อยให้เป็นศพไร้ญาติ แล้วถูกส่งตัวไปที่สุสาน รบกวนชี้แจงเรื่องนี้หน่อยนะกับพี่สาวคนโต
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ